อ่าสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนการทำเอ่อภาพ slow นะครับ ภาพ slow กับภาพให้ให้ภาพเคลื่อนไหวเร็วขึ้นนะครับ อ่า อย่างแรกก็เลือกวิดีโอมาหนึ่งวิดีโอเลยครับ อ่าผมได้เตรียมไว้แล้วครับ มา นี่ครับ วิดีโอนี้นะครับ คงจะมีในคอมทุกเครื่องเลยครับ แต่คราวนี้ผมจะเอาแต่ฉากมามาวิ่งครับ ส่วนฉากอื่นผมจะตัดทิ้งให้หมดเลยครับ ครับ ส่วนฉากแรกๆดำๆก็ไม่เอาด้วยครับ นี่ครับ ที่ผมต้องการคือแบบนี้ครับ นี่ครับ คราวนี้เราทำให้ภาพมันเร็วขึ้นนะครับ โดยการ กดที่วิดีโอนะครับ อ่า มากด Option นะครับ กด เอ่อ Speed Time Lapse เออ Lap ผมอ่านไม่ออกนะครับ เอ่อ ขอโทษทีครับ นี่ครับ อ่า นี่ speed ความเร็วนะครับ เราเลือกเท่าไหร่ก็ได้ มีถึงสิบถึงหนึ่งพันเลยครับ ผมจะเอาเร็วก่อนนะครับ เร็วเป็นห้าสิบ เป็น เออ เร็วกว่าเดิม หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่า แล้วมันก็จะหด เอ่อ ระยะ เอ่อ ระยะเวลาของวิดีโอจะลดไปนะครับ มันจะทำให้ภาพเร็วขึ้นนะครับ อ่า ได้ประมาณนี้ครับ ส่วนเรื่องเพลงก็ อืม เพลงโคตรจี้เลยครับ โอ้ ต่อไปทำ เออ slow นะครับ เหมือนเดิมครับ กด Option กด Speed and Time ก็ปรับ เออ เหลือสักห้าสิบก็พอครับ อ่า ระยะเวลาของวิดีโอก็เพิ่มขึ้นนะครับ ธรรมดาครับ อ่า ได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ อ่า มีแค่นี้เลยครับ การทำ เออ วิดีโอเร็วกับช้านะครับ เออ แถมให้กันครับ ต่อไปจะทำ เออ ทำให้วิดีโอมันวิ่งย้อนหลังครับ วิ่ง เออ ประมาณว่า ประมาณว่าถอยหลังกลับครับ อ่า เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมปรับนี่เหมือนเดิมก่อนนะครับ อ่า ธรรมดา เออ มันจะวิ่งไปข้างหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ อ่า คราวนี้เราต้องให้มันวิ่งย้อนกลับมาครับ โดยการกดที่วิดีโอ กดคลิกขวา กด Copy ครับ โอ้ ไม่ใช่ดีครับ ต้องกด Ctrl C ครับ กด Ctrl C อ๋อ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  กด Ctrl C และกด เอ่อ แป๊บนึงครับ กด Ctrl C มันจะมีวิดีโอขึ้นมาให้ครับ เราก็ใส่เลยครับ ต่อเลยครับ คราวนี้ อ่า อันนี้วิ่งไปข้างหน้านะครับ วิดีโอแรกครับ อันนี้วิดีโอที่สองผมจะเอาวิ่งกลับหลังครับ กดเลือกวิดีโอครับ กด Option ครับ กดอันนี้ครับ Reverse เอ่อ Reverse Video ครับ แค่นี้เลยครับ การทำวิดีโอย้อนหลังครับ ก็ลองเทสวิดีโอดูนะครับ นี่ครับต่อไปก็ โอ้ แหลก แหลกครับ แหลก เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ โอ้ แหลกครับ แหลก แหลกใช้ได้ครับ ก็แบบนี้ครับ เป็นธรรมดาครับ เอางี้ดีกว่าครับ ดูวิดีโอหลังเลยครับ อืม โอ้ คอมอาจจะแหลกไปหน่อยครับ เออ ก็มีเท่านี้แหละครับ การทำวิดีโอย้อนหลังครับ อ่า ขอบคุณนะครับที่ติดตามชมครับ